วันนี้เราจะพามาทำน้ำพริกกากหมูเจียวนะคะ อันดับแรกเราเตรียมเครื่องกันก่อนเลยจ้า นำพริกมาทอดนะคะ ทอดเลยจ้า พริกของเราทอดได้ที่แล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมส่วนประกอบตัวอื่นต่อจ้า นี่เป็นหอมกระเทียมที่เราเตรียมไว้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะนำน้องมาคั่วในกระทะจ้า จ้ะ คั่วหอมกับกระเทียมจ้ะ จะได้หอมๆเวลาเราไปทำน้ำ หอมของเรากับกระเทียมของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มการตำเครื่องก่อนๆเลยค่ะ ใส่พริกลงไป ค่อยๆตำเด้อค่ะ มันสิฟงเข้าตา จากพริกของเราละเอียดประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่หอมกับกระเทียมลงไปตำจ้า มาบัดนี้ค่ะ เบาๆ จะได้ละเอียดประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่กะปิลงไปตำด้วยเลยจ้า ใส่กะปิประมาณ 2 ช้อนชานะคะ ตำทุกอย่างให้เข้ากันก่อนที่เราจะนำไปผัดจ้า ใส่เครื่องลงไปผัดจ้า อันนี้ใช้ไฟกลางไป เบาไฟลงแล้วนะคะ เหลือประมาณนี้เราก็จะมาปรุงรสกันจ้า ใส่น้ำตาลค่ะ ช้อนครึ่งนะคะ ลงไปค่ะ ใส่น้ำปลาตรงขอบๆกระทะนิดนึงค่ะ ได้ประมาณนี้เราจะใส่กากเจียวจ้ะ นี่คือกากเจียวที่เราเจียวไว้ค่ะ ใส่กากเจียวลงไปจุกๆจ้า ผัดค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เจียวหอมๆเนาะ ได้ประมาณนี้นะจ๊ะ